อาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับ
ครับอาจารย์ครับอ่า
ก็ วันนี้ก็วันที่เก้านะ
ร้อนนะสองวัน ใช่ครับ
เป็นไปตามที่นัดหมายไว้
เอานัดหมายล่วงหน้า
คือแต่เดิมนั้นของคุณ ของคุณ
ส่วนที่
สนธิตั้งใจจะมาตั้งแต่วันที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ ขอเลื่อนเป็นวันที่เก้า
ครับ
แล้วพอมาก็ขออีกครั้งว่าให้เวลาสิบห้าวันนะ
ครับ
เราก็ก็รอลุ้นกันอยู่นะ
ครับ
วันนั้นถ้าดูไปแล้วเนี่ย สงสัยนะ
สงสัยว่า
สงสัยว่าจะจุดไม่ติดอ่ะ
อันไหนฮะม็อบที่ว่านี่แหละฮะ
อ่าพอดูแล้ว เอ่อเอ่อ ดูดูไม่ไม่ค่อยจะพร้อมอ่ะนะ
ครับ
อ่าเพราะถ้าถ้าหนแรกจุดนั้นขึงขังเนี่ยแต่วันที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะไอ้เรื่องการที่จะคนลงลงสู่ถนนเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายเรื่อง ง่ายอ่ะนะ
โอ้กว่าจะ
มันต้องทั้งทุนทั้งอะไรพร้อมไปหมดทุกอย่างตรงนี้นะ
คือทุนก็อันหนึ่งนะอาจารย์แต่ว่าถ้าดูที่ผ่านมากว่าจะกระแสพร้อมกว่าจะรวมกันได้เนี่ยอย่างคราวที่แล้ว พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็โอ้ล้มกันหลายครั้งแน่กันนะกว่าจะรวมกันได้นะ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้ก็สำคัญคือคือประเด็นที่จุดหมายเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้มันเหมือนกับมันเหมือนกับคนเขามองอ่ะ
บอกว่า
ว่าถ้าถ้าเป็นประเด็นของ ของถ้าถ้าเป็นกระบวนนี้นะ
ครับ
จุดหมายนี่มันไปสู่การเปลี่ยนอำนาจอ่ะ
ครับ
นะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย การเปลี่ยนอำนาจจากระบบธรรมดาไปเป็นระบบ
ครับ
ทหารรัฐประหารอะไรพวกนี้นะ
ครับ
กลุ่มพวกนี้ แม้แต่ว่าจะบอกว่าไม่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 ไปแต่เห็นไปทุกทีอะนะ
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ผมว่าคนที่ คนที่ไม่อยากให้มีการยึดอำนาจเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่เอาด้วยนะ
ครับ ครับ
ในความในความคิดของผมนะ
ครับ
คนที่เข้าร่วมกระบวนการนี้ต้องต้องค่อนข้างชัดเจน
อืม
ว่า พร้อมที่จะไปสู่จุดหมายการยึดอำนาจนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะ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  ประเมินผิดหรือเปล่าตรงเนี้ยแต่ผมว่าหลายคนที่ไม่
อ่า
ไม่ออกมาสนับสนุนน่าจะเป็นเพราะเหตุนี้อีกประการหนึ่งก็คือ เรื่องนี้มันมันควรจะเป็นเรื่องนานแล้วถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่อง
ครับ
เพราะมันตั้งแต่ปีอะไรนะ สี่สี่สี่ศูนย์ใช่ไหม
ร้อยสี่ศูนย์เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้อาจารย์นี่สารภาพ
อ่า เอ็ม
เออ
โอ ยู สี่สี่สี่หรือสี่ศูนย์
อ๋อเอ็ม ยู ใช่ไหมเอ็ม ยู สี่สี่ครับ เอ็ม ยู สี่สี่ครับ
กับสี่สี่นะต้องตั้งแต่แต่ปีนั้นทำไม
ครับ
ถึงปล่อยมาถึงถึงปัจจุบัน
ครับ
แม้กระทั่ง สมัยรัฐบาลทหารเองก็ไม่แก้ไม่ไม่ไม่ยกเลิกซะ
ครับ
วันนั้นตรงนี้ก็ก็ก็รอฟังวันนี้รู้สึกว่าทางรัฐบาลก็พยายามโต้นะ
ครับ
ก็ปล่อยตัวที่ที่ที่เป็นรัฐมนตรี
คุณนพดลปัทมะ
ต่างประเทศในสมัยนั้นน่ะ
อ่าคนที่เปลี่ยนพาสปอร์ตคุณทักษิณนะ
ออกมาก็คือคุณ คุณคุณอะไรนะ
นพดลปัทมะ
นพดล
อ่า
ปัทมะนะ
ครับ
ออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
คล้ายๆแบบเออเป็นสิทธิ์ทำได้แต่แต่อย่าปั้นแต่งเรื่องอะไรประมาณนั้นนะนะ
อ่า คือ
ทีนี้อาจารย์อาจารย์ผมผมครับอาจารย์เชิญครับ
คือคือ คือ คือคุณนพดลเขาเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่ว่าไอ้การมีการมีไอ้สนธิไอ้ไอ้การมี เอ็ม โอ ยู นี้ขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเสียดินแดนเป็นเรื่องอะไรต่างๆตรงนี้ แต่แต่เพียงว่าทำให้ให้เจรจากันง่ายขึ้น
ครับ ครับ
เจตนาก็จะเอาแบ่งปันเขาเรียกว่า เอ่อเพราะว่าเชื่อว่า ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายเดียวที่จะสามารถหาประโยชน์จากที่ที่ตรงนั้นได้ด้วยฝ่ายเดียวอะนะ
ครับ
อ่า ทีนี้ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านรัฐบาลทหารมาก็ไม่ยึดได้ยกเลิกอะไรก็แสดงว่ามันไม่ได้เป็นนั่นก็สำคัญที่สุดก็คือ คุณนพดลไปยกไอ้การที่คนมีคนนำฟ้องศาลฎีกาน่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ศาลฎีกาก็ตัดสินว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ทีนี้อาจารย์เรื่องลงถนนเนี่ยผมกำลังคิดครับ
แต่นั่นแหละ ผมไม่รู้นะ อ่าว่าไอ้นี่จริงรัฐบาลก็คงจะ คงจะหาตัวมาออกโรงอีกนะ
อ๋อแน่นอนล่ะครับคือ คือเรื่องนี้รัฐบาลยังไงก็ต้องเดินหน้าอยู่แล้วแล้วก็ผมผมคิดว่าท่าทีรัฐบาลก็ต้องมาออกมา discredit คุณสนธิอะนะ
แต่คราวนี้มันอย่างนี้สิ
เพราะว่า
คือเขาเขากล่าวหารัฐบาล
ครับ ถูกถูกถูกไปจริงๆเป็นการยื่นและกล่าวหา
อ่าทีนี้ถ้ารัฐบาลออกมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันอาจจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าเหมือนแก้ตัวอย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
ผมว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ย เกณฑ์คนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐบาลได้ไหม
เกณฑ์คนที่ไม่ใช่รัฐบาลได้ไหม
แต่ลองถามหาผมว่า สถาบันการศึกษาเรื่องการต่างประเทศอะไรต่างๆตรงเนี้ยหรืออ่า
ครับ
พวกครูบาอาจารย์ทางด้านการต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มาแสดง ไอ้ไอ้ไอ้ความเห็นอะไรต่างๆประกอบนี่
ครับ
ผมว่าถ้ามันดีจริงเนี่ย ก็ต้องมีคนที่ออกมารับรองให้ได้อะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่าให้อย่าให้ตัวหลักรัฐบาลเราไปเล่นเองอย่างนั้นแหละฮะ
คือรัฐบาลเองเหมือน เหมือนแก้ตัวพวกเดียวกัน
ครับ
เพราะนั้น มันดูจะมีไม่มีน้ำหนักเท่ากับถ้าเผื่อได้ คนกลางๆเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างอาจารย์ทางด้าน การเมืองเราประเทศที่เราเห็นเห็นอยู่ก็มีหลายคนที่ก็สนใจใช่ไหม
อ่า อ่าก็ อ่า อ่าฮะ
อ่าอ่าอย่างอะไรนะอาจารย์ปณิธานเนี่ย
ปณิธานวัฒนายากรนะ
อ่า อะไรพวกเนี้ย
ครับ
อ่า กระทรวงการต่างประเทศนักวิชาการที่นั่นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เนี่ยแต่ขนาดของกระทรวงการต่างประเทศยังยัง ยังไม่น่าโทษยังไม่น่าเชื่อถือเท่ากับพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยนะผมว่านะ
ใช่ความจริงเปิดให้ หลากหลายความคิดนะมา
อ่า
มาขยับขยื่นกันจริง
ดีกว่าที่จะอะไรนะ เอาเรื่องเข้าเอ่อสภาผู้แทนแล้วแล้วแล้วพูดกันในสภาเพราะไอ้พูดกันในสภาน่ะ
ๆแล้วก็ปิดลับคุยคุยลับคุยลับด้วย
พวกรัฐบาลกับพวกรัฐบาลถูกไหม
ครับ
อืม
อ่าแล้วก็มีข้อเสนอว่าจะปิดลับคุยแบบนี้เปิดสภาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทอดคุยกันเป็นประชุมลับเนี่ยอาจารย์คิดว่าไงฮะเรื่องนี้
ผมไม่แน่ใจนะเห็นว่าจะ ก็ว่าจะจัดเวทีเปิดด้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นข้อเสนอ เออเป็นข้อเสนอฮะแต่ยังไม่มีเสียงตอบรับไม่ว่าจะเปิดหรือจะรับก็ตามแต่อาจารย์
อ๋อไอ้ไอ้ที่ประชุมเป็นเป็นเรื่องเป็น เรื่องประชุมในสภาผู้แทนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็คงไปเป็นรับก่อนเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกทางฝ่ายเขมรก็เริ่มหรือฝ่ายกัมพูชาก็เริ่มมีปฏิกิริยาเหมือนกัน
ครับ
อืม
ทีนี้อาจารย์เรื่องคุณสนธิเนี่ยผมผม
ตอนนี้ก็ประกาศแล้วว่าจะจะมาเอาคล้ายๆจะมาใช้ประโยชน์จากที่บริเวณเขตไอ้ที่ทับซ้อนกันเนี่ย
ครับ
ฝ่ายเดียวเขาเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะ
เราก็ไม่ยอมอืม ที่อาจารย์คุณสนธิที่พูดถึงว่าจะลงท้องถนนเท่าที่ผมดูประเด็นวันนี้นะอาจารย์นะผมคิดว่ายังเนาะคือ เดิมคุณสนธิเคยบอกถ้าพร้อมถ้าพร้อมก็จะลงใช่ไหมแต่ดูวันนี้คือว่ายื่นหนังสือ
ถ้าไม่พอแต่หมายความว่าถ้าชี้แจงไม่เป็นที่พอใจไง
อ่าใช่ใช่คือผมดูคุณสนธิมีขยักหนึ่งก็คือยื่นไปที่ทำเนียบสองถ้ายังไม่ได้คำตอบภายในสิบห้าวันจะมายื่นที่สภาผู้แทนแล้วยื่นที่กระทรวงต่างประเทศคือคือแล้วคือจะมี
อ่าแล้ว ครับ ครับ
step ของการเคลื่อนไหวอ่ะ งั้นถ้าคิดว่าเหตุการณ์เคลื่อนในเร็ววันนี้คงไม่ใช่
อ่ายังไม่ไม่ยังยังยังไม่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 มีเส้นตายว่าเมื่อไหร่ลงถนน
อ่าใช่ใช่ใช่คือใครคิดว่าลงถนนเลยยังยังยัง
อ่าคราวนี้คนมันมองว่าที่ยังไม่มีเส้นตายเพราะกลัวไม่มีคนลงด้วย
อ่าก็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 มีคนพูดอย่างนี้เหมือนกันอาจารย์
อืม
อาจารย์คิดว่าประเด็น เอ็ม โอ ยู ประเด็นเดียวนี่สามารถที่จะ ปลุกให้คนขึ้นมา
ผมว่ายังไม่มีน้ำหนักพอ
ต่อต้าน เรื่องไม่มีน้ำหนักพอใช่ไหมอาจารย์
อ่ายังไม่มีน้ำหนักพอเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อคือไอ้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 เกตเกตที่ว่าตรงเนี้ย มันยังไม่นั่นน่ะ มันยังไม่ได้เริ่มมีเอ่อเอ่อการแสดงความเป็นเจ้าก็เจ้าของจาก หรือว่าของกัมพูชาเท่าที่ควรแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดว่า เอ่อเขตของเขาเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นที่ยอมรับกันว่าอย่างเกาะกูดนี่เป็นของไทยอะไรเงี้ยนะที่เราเราเราเป็นคนซึ่งคล้ายๆสนใจการเมืองประเทศแบบผิวเผินเนี่ยเท่าที่รับรู้ก็คนในเกาะกูดเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ มีความเชื่อว่าเขาเป็นคนไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมเพราะนั้นตรงนี้
ครับ
เรายังไม่เห็นปฏิกิริยาจากฝ่ายกัมพูชาทีนี้พอเอ่ยถึงกัมพูชาขึ้นมาเอ่ยถึงเขมรขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกว่า ท่านฮุนเซนกับท่าน ทักษิณนี่ แค่มีอะไรที่แค่แค่มีมีมีจับมือกันตลอดเวลา หาประโยชน์จาก
นี่เป็น
น่ะเขาเลยไม่เป็นที่ไว้ใจไง
ครับดูที่ เห็นวันนี้คุณสนธิใช้ว่าอะไรนายกทับซ้อนอ่ะไม่รู้หมายถึงคนนี้ป่ะนะ
ใจอยู่สิ
ใช่ใช่ไหมนายกทับซ้อนเป็นสิ่งที่คุณสนธิพูดถึงวันนี้
อ่าใช่ใช่
อืม ครับเพราะอาจารย์อาจารย์คิดว่าประเด็นนี้ถ้าเป็นเรื่องประเด็น
แต่
เอ็ม โอ ยู ยังไม่น่าจะจุดติดแล้วก็เรื่องนี้คงต้องใช้เวลาในการขับเคลื่อน ส่วนคนที่ออกมาตอบโต้ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยฝั่งคุณสนธิน่าจะเป็น
คือผมว่าอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คนอาจจะเชื่อคุณคุณสนธิก็ได้แต่คนไม่ชอบการที่จะไปยึดอำนาจอ่ะ
ครับ อ่าอ่าไม่อยากไม่อยากกลายเป็นเรื่องของการ
ผมผมผม อ่าไม่ไม่อยากให้เป็นเงื่อนไขไปสู่การยึดอำนาจนะรัฐประหาร
เคลื่อนเพื่อให้เกิดรัฐประหาร ครับ
เพราะว่า เพราะว่าขานี้มันจบแบบนั้นมา
ครับ
เพราะนั้นก็ คนก็ไม่อยากให้มันบ้านเมืองมันกลับไปเพราะกว่าจะหลุดออกมาหนนี้เนี่ย นะเพิ่งมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าใครจะว่าไงก็แล้วแต่ผมว่าไอ้การมีเลือกตั้งเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งระดับชาติทุกคนมีความสุขขึ้นนะ
ก็ดีกว่านะ ครับ
มันมีความสำคัญขึ้นในความรู้สึกของตัวเราอะนะ
แล้วก็เป็นไปได้อาจารย์คือที่ผ่านมามีประวัติศาสตร์ไงคือมีการชุมนุมไม่ว่าฝ่ายไหนที่สุดก็เสร็จฝ่ายยึดอำนาจทุกทีไปผมก็จะเกรงกลัวอยู่นะว่าเดี๋ยวประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอย
อ่า
นะครับ เอาล่ะอาจารย์เนื่องจากเวลาไม่เยอะนักจริงๆมีเรื่องเรื่องเรื่องร้อนที่เรื่องจะมีการ
เรื่องร้อนเนี่ยนะ
เสนอแก้กฎหมายกับพรบกลาโหมครับ
ผมผมอยากจะทวนความหลังนะ
ครับ
ไม่ทราบคุณ พอพอจะจดจำเรื่องราวได้ไหมสมัยคุณคึกฤทธิ์เป็นนายกอ่ะ
ว่า เอออาจารย์ช่วยทวนให้หน่อยดิ
สมัยคุณคึกฤทธิ์เป็นนายกแล้วก็ท่านประมาณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ครับ
ไป จับมือกันที่ท่าไหนไม่รู้ นะก็ไปเปลี่ยนตัว จะดันพลเอกฉลาดหิรัญศิริขึ้นเป็นผบ.
อ๋อ
ทบ.
ครับ
แทนที่ทางกองทัพก็นำนำเสนอมาใช่ไหม
อ่า
อ่าว่าเป็นบุญชัยวิรัน บำรุงพงษ์นี่ไงเนี่ย ก็ปรากฏว่า
เปลี่ยนตัว
มาถึงตอนตอน นำทูล พระราชการซึ่งนายกเป็นคนสนองพระราชโองการใช่ไหม
ทูลเกล้า ครับ
กลายเป็น คุณเนี่ย เป็นอะไร ขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก
อืม
แบบแบบแบบไม่คาดคิดเล่นเรา โอโลเวงกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งอะไร
ครับ
เอ่อก็ข่าวว่าพลเอกเอ่อไม่ใช่ข่าวว่า มันก็เริ่มเปลี่ยนเมื่อพลเอกกฤษเกิดเอ่อ เกิดถึงแก่อสัญกรรมใช่ไหม
ครับ
อ่าเพราะว่าก็อะไรตอนนั้นกิน
มะม่วงใช่ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
อืมมะม่วงอืม
อืมแล้วก็พลเอกตวิท เอ่อ พลเอกตวิทเอ่อ ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในนามของรัฐกระทรวงในนามของประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ย้ายพลเอกนั่นออกครับ พลเอกฉลาด
ครับ
แล้วตอนหลังพลเอกฉลาดก็
ก็มาทำปฏิวัติใช่ไหม
อ่าปฏิวัติตรงนี้นะ
ครับ
นั่นนั่นนั่นก็ครั้งหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยมันก็ยอมรับแหละ ว่าทหารเขาคงมีวางวางสายกันนะนะ
ครับ
จากสายนั้นขึ้นสายนี้คนนี้ขึ้นตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่า ทหารนี่ ยังไงเขาก็ยังรู้ฝีมือกันอยู่
แต่ว่าเหตุผลของการที่แก้ไขพรบกลาโหมโดย สมาชิกพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่า คืออะไรเงี้ยคือปกติเวลาผ่านเจ็ดเสือทหารเนี่ยมัน เขาก็รู้ว่าจะตั้งคนในกลุ่มตัวเองอ่ะงั้นป้องกัน ป้องกันเหล่านี้ก็เลยเอาละคนที่แม้กระทั่ง โยกย้ายแต่งตั้งทหารแล้วแล้วก็ผ่าน สภากลาโหมนี่ต้องผ่านครม เอาเอาเอาประเด็นนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่า ความรู้สึกแบบไม่ต้องคนทั่วๆไปไอ้คนทั่วไปอาจารย์ คิดว่ามันจะเป็นสาเหตุความ
คืออย่างนี้คือถ้า
ไม่พอใจจากทหารไหม
คือทหารเนี่ยเราอยากได้ทหารอาชีพ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าในประเด็นเดียวในประเด็น อันสุดคือถ้าเอาฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการโยกย้ายด้วยเนี่ย
อ๋อ
การวิ่งเต้นมันจะกว้างขวางขึ้น
อาจารย์กลับมองอีกมุมหนึ่งใช่ไหม
อ่าเพราะเรื่อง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  อำนาจของนักการเมืองนี่บางทีเรานึกไม่ถึงเหมือนอย่างที่เรามาฟังคำตัดพ้อต่อว่ากันนะ
ครับ
จำไม่ได้แล้ววันที่เกาะโต๊ะขออะไรผมน่ะ
อ๋อเออที่คุณทักษิณพูดใช่ไหม
ใช่ พูดถึงคุณประวิตร
อ่าพูดถึงคุณลุงคุณลุงคุณลุงท่านหนึ่งอ๋อ <laughs> โอเคโอเค ที่บอกว่ามาเกาะที่เอาตำแหน่งมาเกาะข้อเอาเกาะโต๊ะขอผมอ่า
นะเพราะตอนที่คุณ คุณทักษิณขึ้นมาเนี่ย อ่าคุณทักษิณขึ้นมาเนี่ย ท่านแก้เรื่องเอ่อไม่ใช่ท่านแก้อยู่เรื่องหนึ่งท่านก็สามารถทำให้คนนามสกุลเดียวกับท่านขึ้นเป็นผบ.ทบ.ได้ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นพลเอกสุรยุทธ์เป็นอยู่นะ
ครับ
ท่านก็ให้พลเอกสุรยุทธ์ไปเป็นผบ.สูงสุดอันเดียวอะ
อืม
แล้วใครนะพลเอกอะไรนะ ชินชินวัตรอ่ะ
เออชัยสิทธิ์
อ่าจะติดที่มาเป็น
อ่าขึ้นมาเปลี่ยนแทน
แล้วต่อมาอย่างที่คนนึกไม่ถึงเลย
ครับ
ก็คือท่านเปลี่ยนคุณประวิตรขึ้นมาแทนพลเอกชัยสิทธิ์
เออใช่เนี่ยเปลี่ยนลูกพี่เลยพี่เป็นน้องตัวเอง
อ่าแล้วก็เราก็มารู้กันว่าเงียบอ่าเปลี่ยนมาขอโต๊ะขอนะ
ขอขอโทษถอ
อืม
ทีที่อาจารย์แต่ว่าตรงว่าคนก็มองอย่างนี้นะถ้าเกิดใช้รูปแบบเดิมก็คือทหารแต่งตั้งแล้วก็ไม่มีใครล้วงลูกได้แต่พอมาเป็นเอ่อต้องผ่านครมก็อาจารย์มองว่าก็ยิ่งยิ่งทหารเอ้ยไม่ใช่ทหารยิ่งการเมืองล้วงลูกง่ายกว่าและพิสดารกว่าด้วยใช่ไหม
ตรงนั้นตรงเนี้ย เออคราวนี้คราวนี้ทหารเนี่ยถึงจะวิ่งกันยังไงถึงจะเล่นกันยังไงเนี่ยเขาจะรู้มือกัน
ครับ อืม
ว่าว่าคนนี้ขึ้นมาเป็นผบ.เนี่ยเคยผ่านการเป็นทหารออกรบแล้วนะอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ครับ
เนี่ยมาเจอ มาเจอนักการเมืองนี่ถ้าถูกใจ ง่ายๆอ่ะ
อืม
คือคือไม่ใช่ว่านักการเมืองมันมีคุณธรรมทุกคนเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
นะมันเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือ การให้นักการเมืองเข้าไปมีส่วนในการวิ่งเต้นวางตัว
ครับ
ผมผมว่ามันไม่ได้แก้ปัญหานะ มันมีแต่ทำให้ปัญหาใหม่อาจจะเกิดขึ้นอีก
มีคำพูดรุนแรงค่ะบอกว่านี่เท่ากับว่า รัฐบาลพลเรือนยึดอำนาจกองทัพและทหารไว้เบ็ดเสร็จ เป็นการเอาคืนของพรรคเพื่อไทยอันนี้แรงไหมอาจารย์คนมองเรื่องนี้อย่างนี้
นี่นี่นี่ถ้าเป็นตอนที่ทหารไม่ถูกระแวงระวังอยู่เนี่ย
โอ้โหแล้วก็
บางทีอาจจะถึงถึงขั้นคนระวังว่าเฮ้ยระวังยึดอำนาจนะเว้ย เราเรา
อ่านั่นแหละ
แต่ที่เราจะได้เป็นฝ่าย เอ่อดดูแลเขาเนี่ยเขาเขากลับมาฝ่ายดูแลเรามากกว่านะ
ครับ คุณบอกว่าจะเป็นเปิดเพลงแอนแอนแอนอะไรอย่างนี้นะอาจารย์
คือคือมันต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งไอ้ระบบไอ้ระบบวิ่งเต้นนะ
ครับ ครับ
ระบบฟักพวกเนี่ยระบบอุปถัมภ์เนี่ย มันทำให้ระบบคุณธรรมของเรา มันไม่ว่าจะในในฝ่ายไหนมันก็ มันก็ไม่ไม่อะไร ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือว่า ใช่ชัดว่าว่าใช่
ครับ
มันก็ขานกันไปอย่างนี้แหละ ถึงทีใครทีหูที่อีกดีกว่า
แต่มันจะเกิด ครับ แต่มันจะเกิดการเผชิญหน้ากันไหม ระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารเพราะตอนนี้เอาละคุณคุณภูมิธรรมก็กับเพื่อไทยก็เป็นกลาโหมแล้วไปเปลี่ยน ร่างพรบกลาโหมเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ
แต่วันนี้เขาเขาก็ขึ้นมาเขามีรอง รองกลาโหมรองกลาโหมหรือว่า
อ่าหนึ่งคน
รัฐมนตรีช่วยเป็นเป็นทหารแทนแล้วนี่
ครับ
อืม
คนเดียว
แล้วมันมีไอ้ไอ้ที่เขาก็พยายาม อ่าไม่ให้ อำนาจมันเด็ดมันโดดเดี่ยวนักคืออำนาจใช้ได้โดย ด้วยการมีสภากลาโหมใช่ไหม
ครับ
อ่าทำให้อ่า ผู้ใหญ่ในกองทัพ เข้ามามีส่วนร่วมกันในการในการพิจารณาระดับยอดกันทุกคนนะ
ครับ ฟังอาจารย์ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นประเด็นร้อนใช่ไหมหรือถ้าคิดว่า
อะไรนะผมว่าผมว่า ผมว่าหาเรื่อง อาศัยที่ตอนนี้ทหารอ่อนแอ
หาเรื่องอ่ะ
ไปหาเรื่องเปล่าๆตอนนี้ทหารกำลังอ่อนแออยู่ก็นึกว่าจะทำอะไรก็ทำได้เลย
อืม อืมอืมอืม ก็ ดีไม่ดีจะไม่ผ่านมีโอกาสผ่านไหมอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นนะผมว่าดูเหมือน คนจะไม่เห็นด้วยคนจะเกรงกลัวอ่าฮะ
ผมว่าไม่รู้นะ ผมว่าไม่น่าจะผ่านนะ
ไม่น่าจะผ่านนะ
เพราะว่าคนเองก็ไม่ได้เชื่อระบบการเมืองไง
อืม
ว่าว่าให้ความเป็นธรรมในการโยกย้ายอะไรพวกนี้นะ
ครับ
มันก็มาสู่ระบบวิ่งเต้นอีกวงตอนนั้นเอง
ครับ เดี๋ยวก็เราดูเรื่องนี้นะอาจารย์นะ
ครับ
สิบสองธันวานี้จะมีแถลงผลงานเก้าสิบวันรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอาจารย์ อาจารย์คิดว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นไหม สามสิบเก้าสิบวันสามเดือน
ไม่ ผมว่าแถลงก็โอเคนะเพราะบางทีที่ดูอยู่วันนี้ยังนับไม่ได้เนี่ย คือยังรู้ยังรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้มีผลงานเท่าที่ควรอ่ะ
อืม
อืม
แต่แต่สำหรับผมนะอาจารย์นะ
ฮะ
คือสำหรับความเห็นผมนะอาจารย์
อ่า
จะจะเรียกว่าแถลง เอ่อสามเดือนไม่น่าจะได้นะมันควรจะแถลงแบบปีกว่าน่าจะบวกคุณ เศรษฐาก็ด้วยเพราะว่าเป็นคุณเศรษฐาก็เป็นนายกมาจากเพื่อไทยอ่ะ
ก็นี่พยายามให้เห็นว่า ระยะที่มี คุณอุ๊งอิ๊งนี่
ครับ
มันไม่กี่เดือน ยังมีงานตั้งขนาดนี้
เอาแค่สามเดือนแค่สามเดือนอ่าอย่าไปเหมารวม
อ่าอ่ายังไม่ยังมีงานตั้งขนาดนี้ความจริงก็คงนับหมดแล้วตั้งแต่
นะ อืม
ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จแล้วนะแล้วก็มารับอำนาจ
อ่า อ่าเพราะมีรัฐบาลจากเพื่อไทย
อ่าแต่ว่ามันทำให้ดูโอ้โห แค่ไม่กี่เดือนนี่นะดูสิมีตั้งหลายอย่างตรงนี้นะ
โอ้โหใช่ไหมโอ้อ่า
อืม
ครับก็อ๋อที่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะอาจารย์ถ้างั้นคือว่าเอ้ยแค่สามเดือนทำได้ตั้งขนาดนี้ที่ที่เขาแถลงนี่นะ
อ่า พยายามเขาพยายามแจ้งเพื่ออย่างนั้นแต่ว่าผลที่แล้วออกมานี่ผีเหมือนผีหลอกไอ้เรื่องสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า โอ้โห โอ้นี่ถ้าไม่ดับไฟต้นลมแบบนี้ผมว่า
อ่านั่นที่ว่า
อันนี้เรียกอันนี้เรียกจุดติดอาจารย์ฮะ
วันนั้นที่รัฐมนตรีคลังออกออกมา
ครับ
ทอล์กโชว์ทุกคนสะดุ้งทั้งประเทศเลยนะ
โอ้ยถ้าเป็นประเด็นหน้าผมว่า
ไม่มีปีคุยอะไรเลยเออเออ
ครับคือถ้าเป็นประเด็นหน้าอาจารย์ผมว่าผมว่าเต็มถนนน่ะ
อืม
นะ น่าจะจะติด
ดีที่นายกรีบมาแล้วมาแล้วก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ ก็ต้องให้เครดิตที่ปรึกษานะเครดิตที่ปรึกษาชุดใหญ่อาจารย์
ผมไม่ทราบปฏิเสธแต่ว่า
ชุด เอ่อชุดเนี้ยชุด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 ที่ปรึกษาคุณทักษิณเก่าชุดที่มีหมอเลี้ยบ
อืมอืม
มีอันเนี้ยเนี่ยอยู่นะเป็น ก็รีบรีบรีบให้มาปรึกษานายกเลย อ่าก็ต้องให้เครดิตเขานะ ไม่นั้นรัฐมนตรีท่านจะปลุกม็อบให้ประชาชนเฉยๆ ขอบพระคุณอาจารย์สุขุมนะครับอาจารย์ครับพบกันวันจันทร์หน้าครับ
ครับครับครับคุยกันหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับพักกันสักครู่ท่านผู้ฟังครับ